ของอีแม่นะเรียบ
สบายดีจ้า
มันต้องกอ
สวัสดีพี่น้อง
ทุกคน
สบายดีพี่น้อง
แกงหน่อไม้เด้
ตรงนั้นมันต้องเทขางมันก่อนแล้วก็จะกอ
อ
สบายดีแม่สาวเทิน
สุขสบายดี FC ทุกท่านทุกคนที่เขาเบิ่งเขาชมส่อง สาว แพง ตอนนี้เป็นตากล้องให้ สาว แพง นะคะ
กลางคืนหนาวพี่น้องก็เป็นฮ้อน
ถอดออกในนางเสือนะนางใส่สามตัว
สาว
หนาว
อบผิว ทางกลางคืนน่ะหนาวปานใดก็บ่ใส่เสื้อน่ะ
อยากโซ่ โอ้
หนาวแห้งพี่น้อง
เที่ยวบ่เข้าเรื่อง
เมื่อคืนสว่าสักก็
โอ้ย
อั นยามกลางคืนน่ะหนาวปานใดก็อยาข่อยอดเอา
ไม่เข้าท่าเลย คอยอยากโซ่ใส่ขาสั่น
สั่นปานใดข่อยก็อดถ้ากลางเว้นน่ะร้อนปานใดก็ยาข่อยบ่ถอดเสื้อน่ะ
คอยอยากอบผิว
โอ้ เราเคยหนุ่มพี่น้อง
นั่นน่ะสิสอกตาย
เคยหนุ่ม
ขอขอบบุญขอบคุณนำ FC ทุกท่านเด้อที่ติดตามเขาเบิ่งเขาชม มาตลอด
มื้อนี้สิแกงทำไมจุ่ม
ขอบคุณทุกแห่งใจขอบใจทุกคน
บ่ได้พี่น้อง
พี่น้องบ้านเฮาหรืออยู่ต่างประเทศอยู่ทุกหม่องทุกบอน
เขากินอยู่บ่เลย
เอาอีกแล้ว
คลิปนี้ สาว แพง จวดซื้อหน่อไม้สิมาแกงสู่กินกลางเว้น
ดูทำความ
เบาเทินกับบ่ท่านกินข้าวเช้ากันเลยพาวซอยกันสิกินข้าวแล้วก็สิลุยงานบัดนี้เตรียมลุยงาน
โอ้ยข่อยกินข้าวแล้วพอดีเที่ยงบ่ได้เฮ็ดดอกฮ้อน
มันบ่ฮ้อนมันล่มเมื่อนี่
ทำบ่รอบบ่าย
บาทเดียว
บ่ต้องห่วงนะแต่เกี่ยวข้าวยังเกี่ยวใส่หมวกไปโลด เพื่อกองน้ำกองยังแล้วพอดี
จะคมคือเนาะ
พอดีไปล่างแล้วก็ อันบอกเคยเถ่าในเด้อก่อนเชียนหักเอ้ยครอบเลยหักกาบในเด้อ ไป ล่างถาดนะ
ไว้ก่อ
กาบซะก่อน
ไว้ก่อนก่อไว้ก่อนแล้วกันที่ยังเทมือใหม่มันนั่นก็เทย้ำคำ
ก่อย่ำเช้าและเทตอนค่ำ แล้วแต่วางแผนเด้อ
เมื่อนี้นั่นป้ามาว่าให้ไปล้างตีนถาดก่อน
แมนเพราะว่าหินทรายบ่ทันมา
บ่ทันก่อได้ฮะ
เอื้อยไปเห็ดต้นหน้าถาเพราะว่าเห็ดถาแหละ ล่างๆแล้วก็คันมันแล้วไว้ก็ทาสีตอนแรงมื้ออื่นก็เห็ด ตีนถาด ตัวนั้นบัดนี้
โอ้ป้ามาไทยคลิปข่อยแบบว่าเรื่องทมเรื่องถาดบอก FC แหน่
เอาเจ้า
ช่องข่อยยังบ่ฮู้เรื่องอีสัง FC ข่อย
ขออภัยค่ะ โอ้ยเว้ากันเด้อซะ พี่น้อง FC ทุกคน
เพิ่นน่ะอยู่ซ่องเพิ่นน่ะเพิ่นเว้าเขาเจ้าก็ฮู้ซ่องเฮาก็บ่ฮู้
FC ของสาวแพงบัดนี้สิขอแจ้งข่าวบุญเด้อแจ้งข่าวบุญแผ่พายยายกวางพี่น้องทั้งสองสาวแพงบ่ได้เป็น FC สาวแพง หรือว่าเป็น FC บ่าวแพงบอป้าเมาบอหรือ FC บ่าวเทิน FC ป้าดำ FC สาวจอย ถ้าคนใดมีใจศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญนำป้าเม้าป้าเม้าจะเฮ็ดบุญสังฆทานนะพี่น้อง สังฆทานชุดใหญ่ชุดใหญ่สำหรับป้าเม้านะแต่คนมีเงินมีคำจักเพิ่นสิเอิ้นชุดใหญ่หรือบ่ดอก ป้าเม้าสิเปลี่ยนธาตุให้พ่อ ป้าเม้านะพ่อผู้ให้กำเนิดนะเนาะ เพิ่นเสียตั้งแต่ Sawphaeng อายุ4 ปีบ่ Sawphaeng
3
3 ปีกว่า ป้าเม้านะ12 ปีตอนนั้น และธาตุเพิ่นนะบรรจุกระดูกมาได้32 ปีแล้วมันเบิดคุณตามป้าเม้าเบิ่งเพราะว่า เฮาก็บูรณะมาหลายเถื่อแล้วได้ คัดหลังคัดแล้วก็ทาสี ยอดก็หักแล้วก็ซื้อยอดมาใส่
ดีลอยมาไปบ้าน
ทีนี้พอมีโอกาสเนาะป้าเม้ามีโอกาสมีช่อง
ไปบ้าน
YouTube นี่ก็ได้สื่อสารกับผู้ใหญ่ผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทุกหมองทุกบ่อนทั่วโลกแหละพี่น้อง แล้วก็มีโอกาสเนาะ โอกาสและมีบุญว่าสันซามีผู้ใหญ่ใจดีเมตตา ฝากเงินให้ก็ถือว่าโชคเนาะเพิ่นเมตตาเฮาหั้นนะแต่ป้าเม้าก็เลยสิเปลี่ยนธาตุให้พ่อสิทำบุญ เอาบุญมาต่อบุญพี่น้องบุญต่อบุญแล้วก็สิต่อไปอีกเนาะ ถ้าผู้ใดมี น้ำใสใจศรัทธาอยากจะร่วมโมทนาทำบุญก็ ติดต่อมาทาง Facebook Sawphaeng เด้อ อันนี้เป็นช่อง Sawphaeng เนาะ Facebook Sawphaeng Facebook ป้าเม้าเนาะได้ ถ้าผู้ใดอยากร่วมเนาะถ้าว่าบ่สะดวก
ไอ้น้ำแข็งคือบ่ลง แข็งคือบ่ลงว่ะ
ถ้าว่าบ่สะดวกเนาะก็
ใกล้สิเจาะยางบริษัทแสงคำเลยเด้อ
ถ้าว่าบ่สะดวกก็
แล่นผ่านตลอด
โมทนาสาธุ ย่อมือโมทนาสาธุนำก็ได้เนาะตอนนี้กำลังเริ่ม เมื่อวานนี้ป้าเม้าไปเบิ่งละหม่องสิเฮ็ดบ่อนใดนะ วันนี้ก็สิไปสั่งหินสั่งทราย สั่งอิฐบล็อก สั่งปูนเนาะตัวสิเฮ็ด แล้วก็สิ เฮ็ดไปตามแต่ขั้นตอนเนาะติดตามชมตามคลิปเด้อ คลิป Sawphaeng คลิปป้าเม้านี่ล่ะ ติดตามเบิ่งว่าสิเฮ็ดแบบใด <coughs> ช่วงนี้ก็มีแต่คนมีการมีงานนะพี่น้องมันก็ยากแน่ ก็เลยมาปรึกษากัน เมื่อวานนี้ป้าเม้าไปหา ลุงเลินเนาะลุงเลินเพิ่นก็เฮ็ดงานอยู่มีแต่คนเฮ็ดงาน พ่อใหญ่ก็เฮ็ดงาน
มีแต่ผัวเขาแล้วบ่ได้เฮ็ด
และเคยเฒ่านี่ว่างงานบัดนี้ ก็บ่าวเทินก็ว่างงานก็เลยมาถามกันว่าพ่อไปได้บ่ว่าเฮ็ดตีนถาดนี่ พ่อไปได้บ่คันไปได้ก็เฮ็ดว่า บ่าวเทินว่าพ่อไปได้อยู่ดอกว่าจะเอาไปได้ก็เฮ็ดเบิ่งว่า
ต้องเชิญไปเฮ็ดงานก่อสร้างมาแล้ว
พอว่าบ่าวเทินไปเฮ็ดงานก่อสร้างมา แล้วก็มีอันทั้งมีถาดนะมี3เนี่ยพี่น้องมีอีก3มีของน้องชายของท้าวศรีสวัสดิ์แล้วก็ของแม่ทุ่ม แล้วก็ของพ่อไล โตป้าเม้าจะเปลี่ยนธาตุนี่เป็นของพ่อสีธาตุ
เอ้าอ้าย เจ้าบ่ได้เอาขึ้นอันใส่ลังอัน รถไถไปบ่
เพิ่นสิเอาน้ำอยู่วัด
ป้าสิดึงไปหอดปู
ป้าแหงไว้
ถึงเรื่องก่อนแหละ
เขาสั่นสิใส่หยังสะพุยคือบ่เปิด
โบเลวเขาก็เปิดข้างน้ำก่อน โอ้ยนะโอ้เคยเถ่าไป เคยเถ่าไปแห่งกวนอ่ะบ่เป็นหยังพี่น้องเพิ่นสิใส่น้ำในวัด
กราบอีแม่ในเด้อกราบบอกเราในเด้อ
ไปเลย เดี๋ยวป้าเมาก็สิอัน
ป้าน่ะป้า
โมทนาอันค่าไฟน้ำเนาะ เดี๋ยวสิ
สบอยไปใช้ก่อนแค่เราไปเห็ดเลย
<laughs> ที่แทนเคยเถ่าไปเฮ็ดแหละ
ยังเตรียมไปก่อนแหละ
อ่ะผมบอกเราว่าไปวดถาดเราก็ไป
บ่ เว้าเรื่องบุญน่ะเพิ่นมั่งกว่าเมียได้พี่น้องเอ้ย คันแม่นอยู่ใกล้สาวแพงอยากเผาคักๆอยู่เดียวนี้แต่ว่าอยู่ไกลก็ซีมเอาดอก มันได้ยินอยู่บ่เนาะ ผัวน่ะเว้าเรื่องบุญละมั่งผู้ไปแหละ
ร้อยไปดังไฟเนี่ยเด้อลูก
ที่แรกน่ะป้าเมายันเพิ่นไปบ่รอดป้าเมาแล้วไปหาลุงเลินบัดนี้ เลยถามบ่าวเทินเทินสิเฮ็ดได้อยู่บ่พอไปได้อยู่บ่ตีนถาดนี่ซ้ำของแม่ทุ่มนี่ ไปได้อยู่ว่าซั่นเฮาไปได้ลุยเลยว่ากับเคยเฒ่า <laughs> รถพ่อแต่มาบอกว่าเคยเฒ่า ไปเฮ็ดโรเดอร์ รถแห้งก็ไว้จักไปทางใด
ขอ
<laughs> มาแล้วมันไปเลย
เราคนดูเนาะ คนขยันเคยเผานะ
แบบอยู่บ่เป็นน่ะนะ
เราไปเดินไฟมาแต่เช้า
ผัดแห้งไว้ถามหาอยู่เคยเฒ่าไปใช้เคยเฒ่าไปใช้ที่แต่ไปเลย
อยากให้เคยเฒ่ามีงานเด้กูมึงไปกูมาจ้างบ่วะ
จากไปนำเนี่ย
โอ้ยแต่สั่งก็ยังหางานยาก
นะบ่าวอันนี้คนบ้านชีสว่าง
แม่นบ่
แม่นน่ะบ้านชีสว่าง แต่ว่าเราไปอยู่บ้านอื่นป้า
บ่าวเทิร์นคือมาเจอของดีแต่ว่า
ไหนไหนไหน สะอม
สะอม
ดังแล้วไฟนะ
เฮ้ยเอ็งบอกให้โตไปเอาอัน พักอันหนอกอยู่เฮือนแม่ใหญ่ไหลโตบ่ได้ไปหอดบ่
ไปฮอดแล้วบ่มี
ตอนนี้
ว้ายพักหนอกไม่ใช่บ่มีเต็มสวน
ไป
ก็ซื้อมาบ่ละเก็บไปในพัก
ผักหนอกเต็มสวน
เฮือนแม่ใหญ่ไหล
พันแม่ไร
แม่จันขี้
แม่จานเขต บ่ได้อึดผักหนอกว่าแต่อยาก
พักหนอกเป็นแผ่นอยู่ในสวนน่ะนะ
เอาเลยแหละเราอ่ะอยากมาเอาเด้อนั่งเราอ่ะ
ในสวนเขาก็
ไปเนี่ยแล้วจังขี้อ่ะ
ในสวนเขาก็เริ่มเกิดพักแวนนะ
อันนั้นน่ะพักหนอกน่ะบ่อึด
สวนเขาก็เริ่มเกิดพักแวนแหละ
มึงอยากมาเอาเด้อนั่งเราอ่ะ ปลาไหลนะ ผักหนอกผักแหนกบ่ได้อึดผักกะเต็มสวน
ขอพริกละลายลูกหน่อยเด้อ สั่งพริกอีก
เออ มีพริกรออยู่
มันประมาณอยากรับอยากน
คลิปนี้จะพาเบิ่งพาชมเท่านี้ก่อนเด้อฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ Sawphaeng เนี่ยพี่น้อง พบกันคลิปหน้าโชคดีเบิดสุขสุขคน สบายดี สบายดีจ้าเจ้าของช่องบ๊ายบาย
สบายดีพี่น้อง